ขั้นตอนการประกอบนะคะ ก็จะมีอันนี้อุปกรณ์เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ ก็คือเขาจะให้มา3ทาง แล้วก็ที่เขาให้มานะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนี่ย ที่เสียบ อุปกรณ์ที่เห็นจะเป็นแค่นี้ แล้วก็สาย PE แบบยาวๆ สาย PE ตัวนี้ยาวๆนะคะ ยาวๆเป็นม้วน เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เราก็เลย หาวิธีการหลายวิธีนะ ค้นหาวิธีการใน YouTube แต่เราไม่มีคู่มือ เขาไม่มีคู่มือมาให้เลยนะ เราก็เลยต้องหาวิธีจนเจอวิธีทำนะคะ ขั้นตอนการทำก็คือเราเตรียมอุปกรณ์นะ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้เอาไว้ก่อน หลุดเลย เดี๋ยว ไป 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 มินี่มันไปนู่นแล้ว ขอโทษนะคะ ดีหมา มันเจอจิ้งจก ไปมินี่ไป เดี๋ยว หยุดไว้ก่อน อุปกรณ์ที่เขาให้มาจะมีตัวนี้ ตัว3ทาง แล้วก็หัวสปริงเกอร์นะคะ แล้วก็ขาเสียบ แล้วก็จะมีสาย PE แบบยาวๆนะคะ สาย PE ยาวๆ แล้วเราก็ไม่รู้วิธีการทำนะคะ อันนี้คือวิธีขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ จากที่เราหาข้อมูลมานะคะ ตอนแรกคือยากมากค่ะ แล้วก็โอเค เราได้อุปกรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ตัวนี้ใช้ปักลงดินนะคะ แต่อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือเราจะตัดสาย PE ให้เป็นท่อนนะคะ สั้นประมาณนี้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนิ้วครึ่ง หรือจะใช้2นิ้วก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แต่เสร็จแล้ว หัวตัวนี้ที่เขาให้มานะคะ ก็มาเสียบกับตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหัวแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ หัวแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาต่อกับ3ทางนะคะ 3ทางแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ไปต่อกับสายยาวประมาณ1เมตร หรือแล้วแต่ระยะที่เราต้องการนะคะ ให้มันหยดลงบนต้นไม้นะคะ หรือเป็นตัวสปริงเกอร์รอบๆนะคะ อันนี้เราเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้แล้วก็จะเอาไปต่อกับสายที่เราเตรียมไว้แล้ว คือทำไมเราทำตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าสายเราไปปักไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ถูกต้อง ก็เลยต้องทำใหม่ เสียงหมาดังหน่อยนะคะ รบกวนขอโทษด้วยนะคะ เราจะพาไปดูสายที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่คือสายนะ แล้วก็นี่คือจุด นี่จากตอนแรกที่เราทดสอบนะ นี่คือใช้ไม่ได้นะคะ เราก็จะเอาจุดระยะความยาวตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ1เมตร ก็เมตร20ประมาณได้ อันนี้คือจุดที่เราตั้งไว้ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อ จากหัวที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เสียงหมาดังมาก หายใจมันร้อน แล้วก็เอาหัวตัวนี้มาต่อ แล้วก็ตั้งขึ้นนะคะ อันนี้คือตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวนี้ชอบหลุด ก็จะได้หัวประมาณนี้ อันนี้ความยาวนิ้วครึ่งนะคะ สายตัวนี้แล้วระหว่างเราทำประมาณเมตรถึงเมตร20อันนี้เมตร20แล้วก็จะมีอีกอันนึงแค่เมตรเดียว ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หรือถ้าอยากทำให้มันเป็นสปริงเกอร์แบบสเปรย์ไอหมอกนะคะ ก็ทำแบบนี้ลงตามพื้นที่ที่เราต้องการเลย อันนี้เราทำรดน้ำต้นไม้ เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีเดี๋ยวเราต้องไปแก้ไขใหม่หมดนะคะ